รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกท่านกำลังอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขนะครับในรายการขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงให้คุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับวันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรีครับเพราะว่าคนต้นเรื่องของเราเนี่ยเขียนเรื่องราวส่งมาบอกทางรายการด้วยตัวเองเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนมากๆแต่ก่อนเนี่ยเขาต้องอยู่กับคุณพ่อที่พิการติดเตียงแล้วก็กำลังดูแลลูกที่วัยกำลังซนทีเดียวครับแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้คุณพ่อได้เสียชีวิตลงแล้วถึงแม้ขนาดว่าเงินทำศพคุณพ่อยังไม่มีเลยครับทุกวันนี้ก็ยังต้องขอข้าววัดกินอยู่เพราะว่าลำพังอาชีพเย็บตุ๊กตาได้รายได้ตัวละห้าบาทไม่พอกินแน่นอนครับลูกกำลังจะเข้าป หนึ่ง ก็ไม่มีเงินที่จะไปหาซื้ออุปกรณ์การเรียนให้กับลูกวันนี้ทีมงานและผมจึงเดินทางมาหาคุณยุพาวดีอิ่มนรันวัยห้าสิบปีหรือคุณแอนติดตามเรื่องราวของคุณแอนได้ในรายการขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox ครับ นั่นไง น้องเขายืนเรียกยืนเต้นอยู่หน้าบ้านแล้วดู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 เสื้อม่วงๆนี่น้องเขาดูดีใจมากเลยครับเมื่อกี้พอเห็นรถเราเขาแบบ นี้เลย น่าจะหลังนี้นี่แหละครับ สวัสดีครับพี่แอน
สวัสดีค่ะ
น้องท็อปเองครับจากรายการขอเพียงให้เขียนมา
ค่ะ
The Mailbox ครับพี่แอน
ค่ะสวัสดีค่ะแดดร้อันเชิญนั่งก่อนค่ะ
สวัสดีคร บ นี่คือพี่แอน
อันนั้นน้องอ้วนกลับบ้านกันค่ะ เข้าบ้านก่อนเลย
ไปครับ
นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อน
พี่แอนครับสวัสดีครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามานั่งนี่คือตรงนี้คือที่ทำงานของพี่แอน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ผมขออีกอย่างหนึ่งพี่พอดีผมเป็นคนแพ้ฝุ่นมากเลยพี่แล้วตรงนี้ผมเห็นโอ้โหฝุ่นผ้าเยอะมาก
ฝุ่นฝุ่นจะเยอะมากได้ค่ะ
ขออนุญาตใส่แมสนะครับเดี๋ยวคุยจะได้คุยกันยาวๆเดี๋ยว
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ได้เพราะว่า
ผมจะฟุดฟัดฟุดฟัดอะไร
ฝุ่นฝุ่นมันจะเยอะมาก
ครับแล้วพี่แอนต้องนั่งทำงานตรงนี้อาชีพที่บอกว่าเย็บตุ๊กตาเนี่ยครับทำอะไรบ้างครับทำไมผมไม่เห็นมีความเป็นตุ๊กตาสักอันเลยครับเนี่ย
อันนี้มันจะเป็นตัวที่ที่เราเย็บเสร็จแล้ว
อันนี้คือเป็นตัวอันนี้มองออกครับว่าเป็นตุ๊กตาแล้ว
เนี่ยเป็นตัวแล้วนะแต่นี่เป็น
อันไหนอุปกรณ์ที่พี่แอนทำครับ
อันนี้เนาะ ขออนุญาตใส่แว่นเนาะ เนี่ยมันจะเป็นชิ้นเล็กเนี่ยชิ้นหน้าคือชิ้นหูจะเป็นสองชิ้น
คือพี่แอนได้มาเป็นจิ๊กซอว์
ใช่ค่ะ
เป็นชิ้นๆมัดมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะถุงหนึ่งก็จะมีประมาณร้อยตัวอันนี้ก็จะเป็นส่วนหูเราต้องเย็บอะไหล่ก่อนค่ะเรา
หนึ่งตัวมีกี่อะไหล่ครับเนี่ย
จะประมาณสักเกือบห้าสิบชิ้น
หนึ่งตัวใช้เวลาเย็บนานแค่ไหนครับ
สิบวัน สิบวัน
หนึ่งตัว
ค่ะ อย่างถ้าเร็วสุดก็
สิบวันได้กี่ตัวครับ
ร้อยหนึ่ง
ไม่ไม่หมายถึงว่าหนึ่งตัวเนี่ยครับใช้เวลากี่วัน
ถ้า อ๋อไม่ค่ะเราเราเราต้องเย็บเป็นอะไหล่แล้วถึงจะมาประกอบเป็นตัวได้
อ๋อคืออ่ะเย็บหูออกมาก่อนเย็บหูออกมาก่อนเย็บหน้าเอาไว้
ใช่ ใช่ เย็บหู เย็บหน้าไว้เย็บส่วนขาไว้
เย็บขาไว้
ขาก็จะมีสองชิ้น
แล้วก็มาเริ่มประกอบ
ใช่ค่ะถึงจะมาประกอบเป็นตัวได้หนึ่งตัวเนี่ย
โดยที่ทั้งหมดผมย้ำอีกทีมาเป็นรูปแบบแบบเนี้ย
ใช่ค่ะแล้วเรามาแกะแบบเองเขาจะให้ทางร้านจะให้ตัวอย่างมาแค่นี้
แกะแบบเองด้วยเหรอครับ
ค่ะต้องแกะแบบเองว่าชิ้นส่วนไหนคือหูตัวไหนคือท้องคือเท้า
หนึ่งตัวกี่บาทครับเขาตีมกี่บาท
เอ่อจากเดิมให้เราห้าบาท
ตัวนี้เย็บทั้งตัวได้ห้าบาท
ใช่ตอนนี้เอ่อเขาขึ้นราคาให้เราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วให้เราเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดบาท
เจ็ดบาทต่อหนึ่งตัวค่ะ
ทั้งหมดสิบวันได้ได้กี่ตัวครับ
ร้อยร้อยตัว
สิบวันเท่ากับเจ็ดร้อยบาท
ถ้าเร็วสุดก็เจ็ดวันให้เราอย่างเร็วสุดเลยนะ
ก็คือวันละวันละร้อยแล้วก็ฝุ่นเยอะแบบนี้ครับ
ก็ต้องทนหน่อยเพราะว่ามันก็อาจจะแบบแพ้ฝุ่นก็จะคันนิดนึงสำหรับคนที่แพ้ก็จะเป็นผื่นแบบลมพิษ
ไม่มีอาชีพอื่นเลยเหรอครับพี่แอนที่ที่มันจะง่ายกว่านี้ไม่ต้องลำบากขนาดนี้
ด้วยวัยแล้วพี่แอนห้าสิบกว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วพี่แอนไม่แข็งแรงคือเราเราเป็นโรคเออเขาเรียกอะไรอะโลหิตจางทำอะไรมันจะคอยแบบวูบ เราจะไปออกกลางแดดแล้วเราจะวูบนี่ขนาดนั่งนั่งเย็บผ้านี่บางทีแบบปุ๊บลงไปเงี้ย
ความดงความดันด้วยป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะมันหมอบอกว่ามันจะหลายๆอย่างรวมกันร่างกายเราจะไม่ค่อยแข็งแรง
พี่แอนใช้เวลาอยู่ตรงนี้กี่ชั่วโมงต่อวันครับ
จะไม่ค่อยออก หกเจ็ดชั่วโมงต่อวันกลางคืนช่วงนี้ก็จะไม่ได้ทำเพราะว่าฝนมันตกก็จะมีแมงเม่าเราก็จะไม่ได้ทำปกติ
ทำไมมีแมงเม่าถึงทำไม่ได้ครับ
ไฟเปิดไม่ได้ค่ะเพราะแมงเม่าตัวเล็กมันจะเข้าใช่ค่ะเพราะปกติเราจะทำถึงสามสี่ทุ่มถ้าเกิดปิดไฟเราก็จะมองไม่เห็นฝีเข็ม
อ๋อ ร่วงมาเต็มเลย โอเค ราคาเนี่ยครับทั้งหมดเจ็ดร้อยบาทเนี่ยหักพวกค่าสึกหรอได้เด้ยอะไรยังครับ
ยังค่ะ
เพราะว่ามันคือต้นทุนเนอะสมมุติหนึ่งเดือนต้นทุนพี่แอนเท่าไหร่ครับพวกค่าด้ายค่าเข็มอะไรเงี้ยเราหักไว้เลยเดือนหนึ่งเราต้องเปลี่ยนกี่หลอดใช้กี่หลอดอะไรเงี้ย
ไม่เกินสามร้อย
ไม่เกินสามร้อยอ่ะก็ตีไปสามร้อยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
สามร้อยหักรายได้จากสิบวันเจ็ดร้อย
สิบวันก็จะได้ประมาณร้อยตัวเนาะอย่างเยอะสุด
แปลว่าสิบวันร้อยตัวเดือนหนึ่งก็จะได้สามร้อยตัวประมาณสามร้อยตัวร้อยตัวละเจ็ดร้อยบาทเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สองพันหนึ่งเดือนหนึ่ง สองพันหนึ่ง หักสามามร้อยเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อเดือนค่าน้ำค่าไฟที่บ้านล่ะครับอ่ะ
ก็ค่าไฟก็อยู่ประมาณที่เก้าร้อยถึงพันหนึ่ง
ผมตัดพันหนึ่งเลยแล้วกัน
ไม่ ค่ะไม่เกี่ยว
เหลือแปดร้อยอ่ะ
ค่ะ
ค่าน้ำล่ะครับ
ค่าน้ำอยู่ที่เดือนละสองร้อย
เหลือหกร้อยแล้วอ่ะครับผมอ่ะเรามีเจ้าหนูด้วยตัวเล็กต้องกินข้าวกินอะไรกันเดือนหนึ่งกินข้าวหกร้อยบาทมันไม่พอนะครับพี่แอน
ไม่พอค่ะอยู่ไม่ได้เพราะว่าเดิมเรากินข้าววัดเราอาศัยข้าววัดแต่
อ้าว แล้วเดิมกินข้าววัดแปลว่าตอนนี้ไม่ได้กินข้าววัดแล้ว
ใช่ค่ะเราไม่ได้ไปเอาตรงนั้นเพราะว่าเราไม่มีไม่มีผู้ป่วยแล้ว
อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนที่คุณแอนเขียนจดหมายมาหาทางทีมงานเนี่ย
เรามีผู้ป่วยติดเตียง
มีมีคุณพ่อติดเตียงที่ต้องดูแลอยู่ด้วย
ใช่
ก็เลยได้รับการอุปการะจากข้าววัด
ใช่ ใช่
ซึ่งปัจจุบันตอนที่ทีมงานและผมเดินทางมาเนี่ยคุณพ่อของพี่แอนก็เสีย
เสียแล้วค่ะ
แล้วก็เขียนมาบอกด้วยว่าตอนที่เสียเนี่ยแม้กระทั่งค่าทำฌาปนกิจศพคุณพ่อเนี่ยตอนนั้นก็ไม่มีจริงๆก็จะต้องเข้าไปโครงการเอ่อการฌาปนกิจแบบ
ไม่มีค่ะ ยกศพให้วัด
ยกศพให้วัด
ให้วัดทำให้
แต่คราวนี้เหมือนที่เรานั่งคำนวณกันเมื่อสักครู่เนี่ยครับพี่แอนยอดสุทธิของพี่แอนแล้วเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่หกร้อยบาทน้องกำลังจะเข้าโรงเรียนด้วย
ใช่ค่ะขึ้นขึ้นปหนึ่งเทอมนี้
ซึ่งจริงวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับวันที่เรามาถ่ายกันเนี่ยวันเปิดเทอมวันแรก
ใช่ค่ะ
น้องก็ยังไม่ได้ไป
น้องยังไม่มีเสื้อผ้า
ไม่มีเงินครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี รีเทลลิ้งค์ จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
พี่แอนจัดการยังไงกับหกร้อยบาทที่เหลือกินอยู่กันยังไงให้มันพอดีครับพี่แอน
หกร้อยเนี่ยให้น้องอย่างเดียวคือซื้อพวกอาหารที่ว่าเด็กต้องกินต้องใช้เน้นไปทางไข่ให้น้องกินไข่ขนม
ที่โรงเรียนมีไหมมีโครงการแบบอาหารใช่ไหมครับ
อาหารกลางวันใช่ค่ะตอนนี้มีอยู่
แล้วค่าเทอมน้องก็ยังฟรีอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราเรียนโรงเรียนรัฐ
แต่ว่าเสื้อผ้านักเรียนอะไรเราก็ต้องซื้อหกร้อยมันก็ยังไม่พออยู่ดีครับพี่แอน
เราต้องซื้อเอง ไม่พอชุดนักเรียนอะนะเสื้อตัวหนึ่งก็เป็นร้อยแล้ว
ครับ อ่าแต่ว่า
แต่จะชุดพละอีก
อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันทีหลังอีกว่าไอ้ของพวกนี้มันซื้อครั้งเดียวแหละช่วงเวลาหนึ่งด้วยผมใช้คำนี้เพราะเดี๋ยวน้องก็ต้องโตขึ้น
ใช่ ใช่ได้แค่ใช่ได้แค่ปีสองปีน้องก็ต้องโตแล้วตัวใหญ่
ไซส์ก็ต้องเปลี่ยนไปอ่าฮะ คราวนี้มันอาจจะไอ้ ไอ้หนูเอ้ย เราอาจจะเป็นฮิปฮอปไปช่วงปีแรกสองปีแรกนะลูกนะเสื้อใหญ่กางเกงใหญ่หน่อย
ทุกครับ
ดีครับชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อกฤษธนพลสายบนครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่ออ้วนครับ
อ้วนน้องอ้วนใช่ไหมครับทำไมถึงชื่ออ้วนครับไม่เห็นได้อ้วนเลย
เอ่อตอนที่คลอดน้องน้องออกมาสี่โลต้องผ่าออก
อ๋อ
ใช่แล้วเขาตัวความที่เขาตัวใหญ่คุณพ่อเขาก็เลยเรียกอ้วนพ่อเขารักชื่อนี้ก็ตามใจคุณพ่อเขา
คุณพ่อน้องไปไหนครับตอนนี้
เสียไปแล้วเสียได้สามปีละไปประสบอุบัติเหตุก็น่าจะไปกระแทกอะไรสักอย่างในรถแล้วก็กลับมาเขาบอกว่ามีอาการปวดหัวพอไปส่งโรงพยาบาลแล้วเป็น เส้นเลือดเลือดมันไปข้างข้างหลังเพราะว่าเจาะเจาะตรงไขสันหลังแล้วเลือดมันไปข้างข้างหลังเยอะก็ผ่าตัดครั้งแรกมาอยู่บ้านได้ เจ็ดแปด เดือนรอดผ่าตัดครั้งที่สองมันผ่าตัดเยอะสามสิบกว่าแห่งด้วยวัยของเขาหกสิบอายุเขาเยอะเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวอยู่ได้อีกเดือนกว่าๆแกก็เสียชีวิต
ภาระทั้งหมดมาอยู่ที่พี่แอนคนเดียว
ใช่ค่ะก็ดูแลติด
แล้วตั้งแต่ตอนนั้นมาก็คือประกอบอาชีพนี้มาตลอดเลยเหรอครับ
เพิ่งอาชีพนี้เพิ่งจะทำมาได้เกือบเกือบปีค่ะ
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้พี่แอนทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปทำงานอะไรได้เพราะว่าณเบื้องต้นแฟนติดเตียงก็ทิ้งไม่ได้
อ๋อต้องดูแฟนด้วย
เดิมใช่เพราะแล้วลูกเราก็ลูกน้อย
ครับ
ก็ไปไหนไม่ได้เลย
แล้วตอนนั้นแสดงว่าคุณพ่อก็ยังดีๆอยู่เลยครับ
คุณพ่อยังเดินได้ค่ะขอความช่วยเหลือจากพระว่าทางบ้านไม่มีรายได้อะไรลูกสาวก็ทำงานไม่ได้แล้วแฟนก็ติดเตียงแล้วตัวน้อยอีกขอความช่วยเหลือจากพระไปบิณฑบาตแล้วก็กะจะกะที่ขับรถให้พระก็ขอเป็นข้าวกลับมากิน
ตอนตอนที่แฟนเขาอยู่นะแฟนเขาทำงานหาเงินได้พอเขาแฟนเขาป่วยเขาก็ไม่สามารถทำงานได้ซึ่งพ่อก็ชราพ่อต้องขอข้าวพระมากินเพื่อมาให้ตัวเล็กด้วยมากินกันครอบครัว
คุณพ่อเป็นอะไรติดเตียงอีกครับจากตอนแรกเป็นไปช่วยที่วัดเนี่ยครับ
เป็นเส้นเลือดฝอยแตกค่ะ
เส้นเลือดในสมองแตกเหมือนกัน
ใช่
แสดงว่าติดเตียงอยู่อยู่นานไหมครับ
ติดเตียงปีหนึ่งค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่แอนก็คือดูแลสามีที่ติดเตียง
คุณแม่ด้วย
คุณแม่ด้วย
คุณแม่ก็ติดเตียง
คุณพี่แอนดูแลมาสามคนแล้วคือคุณแม่สามีแล้วก็คุณพ่อ
สามเคใช่ แล้วก็คุณพ่อ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลือกันสองคนแล้ว
ค่ะ
พี่แอนกับลูก ไอ้เงินหกร้อยบาทที่เหลือเนี่ยครับอะอย่างน้อยๆเมื่อกี้ที่คุยกันไอ้ตัวเล็กน้องอ้วนมีข้าวโรงเรียนกินแน่นอนแล้วถ้าไปเรียน
ค่ะ
แล้วที่บ้านล่ะครับเอาข้าวที่ไหนกินตอนนี้ในเมื่อคุณพ่อก็สิ้นไปแล้วไม่ได้มีข้าวที่ช่วยเหลือจากทางวัดแล้วพี่แอนครับ
ไปขอน้าสัปเหร่อก็ไปขอข้าวเขาเพราะว่าเขาจะเป็นมูลนิธิเล็กๆที่แบบรับบริจาคเราก็ไปขอข้าวสารเขามาหุง อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะได้ถุงหนึ่งอย่างบางทีแกก็จะให้นมมาแพ็คหนึ่งต้องเป็นเคสที่ไม่มีจริงๆแกก็ถึงจะให้อ่า
อ๋อ ครับ
มันไม่พออยู่แล้วสำหรับการเย็บตุ๊กตาผ้าชิ้นละไม่กี่บาทสู้เยอะเต็มที่เพื่อเอาตัวรอดโดยที่ว่าต้องเลี้ยงลูกก็มีความช่วยเหลือจากสัปเหร่อจากผู้นำหมู่บ้านอะไรพวกนี้มาก็ช่วยๆกันเท่าที่ช่วยได้ครับ
ผมมองว่ามันอาจจะต้องมีอาชีพอื่นมาเสริมเพิ่มเติมขึ้นถ้าแค่นี้ไม่พอแน่เลยครับพี่แอน
ใช่ ไม่พอพี่แอนอยากค้าขายเพราะว่ารายได้มันน่าจะมากกว่านี้เห็นเพื่อนว่าจะสอนทำพวกขนมห่อหมกอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราจะมีกลุ่มของเขาเรียกว่ากลุ่มด่านตรงนี้ที่เรียกด่านทับตะโกก็จะมีกลุ่มเฉพาะที่ขายสินค้าถ้าเราขายเราทำตรงนี้เราเย็บตุ๊กตาด้วยแล้วเราทำกับข้าวแล้วเราก็โพสต์ตรงเนี้ยลงกลุ่ม
แต่ ทำกับข้าวก็ต้องมีทุนด้วยนะครับ
ใช่ตอนนี้เราก็ยังไม่มีทุนเราก็ต้องใช้คำว่าเราทางตัน
อ๋อ
เลยมองว่าเราเราก็อยากค้าขายเนาะอยากมีทุนมีตรงนี้
ครับ คุณผู้ชมครับสามารถส่งกำลังใจมาได้นะครับใครมีข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์การเรียนอยากจะส่งมาสามารถส่งมาได้ส่งมาช่วยเหลือครอบครัวพี่แอนได้นะครับวันนี้ต้องเปิดเทอมวันแรกที่ผมบอกนะฮะน้องยังไม่มีชุดนักเรียนเลยครับเดี๋ยวเนี่ยเราจะพาน้องไปเอาชุดนักเรียนกัน เพื่อให้น้องได้ไปเรียนเนี่ยวันนี้วันเปิดเทอมปหนึ่งของน้องน้องต้องมีชุดนักเรียนใส่ไปโรงเรียนให้ได้ครับ พาไปซื้อชุดนักเรียนกัน เป็นกำลังใจให้ครับพี่
รู้สึกดีใจมากที่ถ่ายรายการมาเนาะอย่างน้อย น้องก็มีเสื้อผ้าไปโรงเรียน
ครับ
น้องได้เรียนน้องได้เรียนหนังสือแล้ว
อืม จะได้อย่างน้อยๆได้มียูนิฟอร์มเหมือนเพื่อนๆเขาด้วย
อย่างน้อยแม่แอนก็ไม่มีตังค์ไปซื้อให้น้องอยู่แล้วอะ ขอบคุณมากเลย
ครับ สบายมากครับพี่
ขอบคุณมาก
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมา
ใส่ได้นั่นแหละ
บอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่ง
ครับครับ
ไหนลองที่ลูกอ่ะใหญ่กว่านี้เบอร์หนึ่งอ่ะ
เบาความทุกข์ จากใจเธอ
ขอบคุณครับ ที่ชุดนักเรียนให้ผมครับ ขอบคุณครับ
ส่งข่าวมา หากัน ตรงนี้มีคนห่วงใย
ตอนนี้คือท็อปพาท็อปพาน้อง มาโรงเรียนนะครับวันนี้น้องเปิดโรงเรียนวันแรกครับแล้วมาส่งที่โรงเรียนไป ไปโอ้โหนี่เพื่อนเขาทำการบ้านกันใหญ่เลยไหนครูจ๋าอยู่ห้องไหนครับ สวัสดีครับครูจ๋าพา น้องอ้วนมาส่งครับ ฝากด้วยนะครับครูมาช้านิดนึงพาไปซื้อชุดนักเรียนครับ
ไม่เป็นไรวันนี้ก็ยังไม่มาไม่ครบเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับขอบคุณมาก
วันนี้ครูกำลังแจกหนังสือ
โอ
ถ้าเกิดหนั้งสือแจกไปแล้วให้เขียนชื่อทุกเล่มนะคะ
อันเนี้ยคือเป็นของทางรัฐเขาแจกให้อยู่แล้วเรียนฟรีไอ้พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ฟรีอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าชุดนักเรียนต้องไปซื้อเอง
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง อ่ามีค่าเครื่องแบบนะคะให้คนละสี่ร้อยบาท
อ๋อให้ไปด้วยค่าเครื่องแบบสี่ร้อย
ใช่ค่ะ แต่ต้องมีบิลนะคะ บิลจากทางร้านอะมานิดนึงเพราะว่าครูต้องทำเรื่องเบิก
อ๋อ อ๋อก็คือไปซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แหละมีอุดให้สี่ร้อย
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเคแต่ซึ่งมันไม่พออยู่แล้วแหละสี่ร้อยถูกไหมครับ
ใช่ ดูค่ะแค่รองเท้าคู่เดียวก็สามร้อยกว่าแล้ว
โอเค อืมโอเค
แต่ก็รัฐเขาช่วยอะค่ะ
ได้ครับ
สนุกสนานกันใหญ่
นี่ก็ซื้อเผื่อไซส์ไว้แบบเผื่อโตสักแบบไหนน้อยก็ถึงปสามก็ยังดี
ค่ะ
ก็เลยแบบซื้อให้ไซส์กางเกงใหญ่หน่อยแล้วเข็มขัดรัดเอาหน่อยนึง
อ่าลูกๆมานั่งโต๊ะลูกค่ะอันเนี้ยเรื่องที่นั่งอ่ะครูให้เขาเลือกเขานั่งตามใจก่อนไม่ใช่ว่าจะนั่งแบบนี้ตลอดไปนะบางทีครูต้องดูว่าอ่าสมมติว่าคนเนี้ยอยู่ข้างๆกันแล้วเขาคุยกันไม่ค่อยเรียนก็จะนั่นนิดนึง
อืม อืม หรือสายตาสั้นมองกระดานไม่เห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ถูกต้อง อันนี้คือวันแรกก็เลย
อืม
ให้ตามสบายไปก่อน
อ้วนอ้วนตั้งใจเรียนนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคได้ครับครูฝากด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมได้มานั่งคุยกับพี่แอนแล้วก็ได้เจอเจ้าอ้วนนะครับถือว่าลำบากมากๆก็ต้องดิ้นรนกันไปกับอาชีพเย็บผ้าในราคาห้าบาทเจ็ดบาทนี่แหละครับถึงแม้ว่าร่างกายอย่างที่พี่แอนบอกว่าจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่แต่ก็ยังสู้อยู่
ไม่ค่อยแข็ง สู้ค่ะ
ถ้ามีอะไรที่สามารถทำได้เอาไหมฮะ
เอาค่ะ
โอเคเพราะว่าอะไรครับทำไมถึงสู้
สู้เพราะว่า
นี่เหลือนี่แล้วหนึ่งคนนะครับผมรักแม่
ใช่ อนาคตอนาคตเขายังไปอีกไกล
รักแม่ไหมครับ โอเคครับอย่างน้อยๆวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยเดินทางมาเจอพี่แอนทางรายการขอมอบเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆหรือเป็นทุนทรัพย์เป็นมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับพี่แอน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ พี่แอนครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับทางรายการมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้
มีลมหายใจได้อีกหลายเดือนเลยอย่างน้อยตัวเล็กยังมีทุนไปโรงเรียน
ครับ ครับ จะเก็บไว้ทำอะไรครับ
อยากค้าขายก็จะเอาตัวเนี้ยไปลงทุนขายมีกำไรรายได้สักวันละร้อยสองร้อยพี่แอนก็อยู่ได้
อืม เพิ่มขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ยังดี
ใช่เพื่อให้ตัวเล็กได้มีค่าขนมค่าอะไรไปโรงเรียน
คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ได้ชมอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจให้พี่แอนแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้เจ้าน้องอ้วนนะครับ
เช้า
สามารถส่งมาได้นะครับที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับนี่คือเลขบัญชีส่วนตัวของพี่แอนเองนะครับสามารถส่งกันมาได้เยอะๆนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่าหนึ่งเดือนคำนวณแล้วนะครับรายได้เนี่ยหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเหลือหกร้อยบาทมันไม่พอนะครับหนึ่งเดือนใช้กันสองคนแม่ลูกไม่พอจริงๆครับคุณโอนมาห้าบาทสิบบาทนะครับช่วยๆกันนะหนึ่งบาทของคุณยังมีค่าเลยครับสำหรับหนึ่งลมหายใจอีกหนึ่งวันของครอบครัวของพี่แอนถือว่าอย่างน้อยๆเราช่วยคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆข้าวสารอาหารแห้งขนมชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนติดต่อมาได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยู่แถวราชบุรีนะฮะแถวจอมบึงนะครับและมีอาชีพที่รู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพของเราเนี่ยกำลังต้องการกำลัง การผลิตเหมือนกันแล้วเหมาะสมกับครอบครัวของพี่แอนทำที่บ้านได้เดี๋ยวเราเอางานมาส่งให้รับทำได้ไหมมากน้อยแค่ไหนสามารถติดต่อพี่แอนมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นเลยนะครับเพื่อเจ้าตัวนี้เป็นทุนการศึกษาอย่างน้อยๆพี่แอนจะได้มีเวลาในการดูแลลูกแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับทำงานเลี้ยงตัวเองไปด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เราเดินทางมาเจอนักสู้แบบพี่แอนแล้วก็เจ้าตัวเล็กน้องอ้วนนะครับต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ส่งมาบอกได้ครับที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือทางแฟนเพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับท็อปอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับชีวิตที่เริ่มจากศูนย์ทำให้เรารู้ว่าหนึ่งมีค่ามากแค่ไหน ขอเพียงให้คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงให้คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับแล้ววันนี้นะครับหมดเวลาของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วครับผมพี่แอนและน้องอ้วนต้องขอตัวลาไปก่อนครับกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงยี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing และน้องท็อป ที่มาที่บ้าน ที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ และเด็กน้อยได้มีชุดนักเรียนไปเรียน และมีทุนในการใช้ชีวิตประจำวัน วันนี้พี่และลูกดีใจมาก ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยเหลือค่ะ ยุพาวดีอิ่มนรัน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ